ลุงอ้วนพาไปชิมนี่น้ำจิ้มนี่สามรสนี่ เตรียมย่างปลาหมึกวันนี้ไปต่อแถวปลาหมึกฟรีมาเขาแจก วันนี้จะพาไปกินปลาหมึก แหมเสร็จแล้วปลาหมึกเมียลุงทำอยู่นี่อยู่หลังบ้านนี่แน่นอนนี่ปลาหมึกปลาหมึกคุณนายอมรมาแล้ววิธีทำปลาหมึกการล้างปลาหมึกนี่เห็นเปล่าปลาหมึกกล้วยของฟรี วันนี้เขาแจกมา เห็นป่ะเราต้องลอกนี่ออกก่อน เห็นไหม เป็นไง เมียลุงดีไหมเนี่ยแน่ได้แก้มเราหน่อยเขาแจกเขาแจกมาคนละโลกว่า ปลาหมึกนี่เป็นถังเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวเราต้องมาหมักหมักซอสหมักซอสแม็กกี้แม่ เดี๋ยวจัดให้ยุบยุบ น้ำจิ้มสามรสลุงก็นี่พริกนี่ปลูกพริกก็ได้กินพริกนี่เห็นป่ะปลูกพริกได้กินพริกเห็นป่ะพริกลุงนี่สวนพริกนี่นี่สวนพริกเรา นี่นี่สวนพริกนะได้น้ำพริกแล้วนะได้พริกแล้วนะแล้วนี่เราไปต่อในสวนมะนาว สวนมะนาวลุงนี่เฟี้ยวเงาะนี่ นี่สวนมะนาวลุงเห็นป่ะมะนาวดกมาก อ่าเห็นป่ะ ปลูกอะไรได้ก็ได้กินอย่างนั้นนะลูกเอ้ยปลูกอะไรก็ได้กินอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยได้กินเห็นป่ะเป็นลูกๆเลย มาทำน้ำจิ้มสามรสนี่ง่ายๆมากเลยตำกระเทียมพริกกระเทียมพริกใช่ป่ะเสร็จแล้วก็มะนาวใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่จบใส่ในครกเดี๋ยวเราคนๆน้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนหน่อยจบเราก็ได้ละเป็น ต้นโคกอะลุงจะไม่ได้ค่อยรีวิวหรอกนี่แต่ดูนี่โอ้โหนี่แจ่มไหม อือหือ มีน้ำอุ่นน้ำอุ่นใช่ไหม น้ำอุ่นประมาณครึ่งแก้วนี่ครึ่งแก้วใช่ไหมครึ่งแก้วแล้วก็ มีพริก มีพริกมีกระเทียมมะนาวมะนาวสวนมันเห็นป่ะสวนมะนาวลุงเห็นป่ะนะพริกก็น้ำตาลน้ำตาลก็มาช้อนนึงให้มันหวานหน่อยแค่นี้ก็ได้แล้วน้ำจิ้มสามรสโอ้สุดยอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอย่างจุ๊บๆเพื่อเธอ ชีวิตลุงเนี่ยมีแค่นี้แหละเนี่ย กินเหล้าขาวผสมโซดา ฮะเหล้าขาวสามห้าผสมโซดาน้ำแดงบ้างนิดหน่อยกินบ้างเล็กน้อย แล้วก็นอนไม่มีอะไรมากลูกเนี่ยเห็นป่ะต่อไปชิมปลาหมึกลุงนี่เจ๋งโคตรจับเฟี้ยวเงาะนี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวรอย่างเดี๋ยวรอเมียก่อนเดี๋ยวหมักซอสมาแล้วจุ๊บๆเพื่อเธอเอาเราหมักแล้วนี่เห็นป่ะนี่ นี่เราหมักได้ป่ะซอสแม็กกี้หรือนี่ก็ได้ลูก ซอสไม่ใช่ซอสแม็กกี้ก็ ไม่ซอสแม็กกี้ก็ไอเนี่ยอะไรอ่ะ น้ำมันหอยก็ได้ลูก หมักเข้าไปเราก็ได้นี่โอ้โหเนื้อชิ้นน่ากินมากเห็นป่ะ หมักให้หน่อย อ่า พอหมักสักพักหนึ่งใช่ป่ะเสร็จแล้วแล้วเราก็นำมาย่าง จุ๊บๆเพื่อเธออร่อยมากจุ๊บมื้อนี้กินกับข้าวเลยนะจุ๊บๆมา ปลาหมึกไม่มีอะไรมากลูกเนี่ยเห็นป่ะย่างค่อยย่างเลยโดนไฟหน่อยโอ้โหแจ่ม โดนไฟนิดนึงนะเห็นป่ะเดี๋ยวมันก็สุกแล้วแป๊บเดียว นะค่อยๆกลับมันนิดเดียวเราไม่ต้องย่างมาก เห็นเตาใหม่ไหมร้อยซาวนี่เงินรัฐบาลนะเนี่ยจะบอกให้เนี่ยลุงจะบอกให้นี่ค่อยๆย่าง นี่เห็นป่ะแป๊บเดียวก็สุกแล้วมันโดนไฟแป๊บเดียวเห็นป่ะ เขาเรียกปลาหมึกกล้วยอร่อยมาก หอมน่ากินเห็นป่ะ นะโดนไฟนิดเดียวเห็นป่ะ โดนไฟเดียวเห็นป่ะหอม น่ากิน จุ๊บๆเพื่อเธอหอมมาก นี่ค่อยๆย่างเห็นไหม โอ้โหเปรี้ยวเงาะนี่โหดูอ่ะนี่ย่างแบบไม่มีไหม้เลยเห็นไหม นี่ใช้เตาถ่านลูกทำอะไรใช้เตาถ่านนะมันจะหอม กินอะไรเตาถ่านหุงข้าวเตาถ่านเนี่ยใช่ไหม ที่นี่ใครมีฟืนเยอะเนี่ยเห็นป่ะกองฟงกองฟืนเยอะนะ เขาเรียกว่า จิ๋วทำนองที่คนเหนือบอกว่า ใครมีฟืนเยอะเนี่ยดูเหมือนเป็นคนรวยเลยนะลุงจะบอกให้ถ้าเก็บฟืนไม่เยอะเนี่ยมีฟืนใช้ตลอดทั้งปีเงี้ยพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยมันใช้แต่ฟืน หุงข้าวทำอะไรก็แล้วแต่ใช้แต่ฟืนนี่เนี่ย กับข้าวเตาถ่านนี่อร่อยมากนี่ไหมหอมมากเลย จุ๊บๆเพื่อเธอเสร็จแล้วปลาหมึกลุงเห็นป่ะโอ้โหน่ากินนี่อื้อหือ สุดยอดนี่เห็นป่ะอร่อยมากอ่ะอือ อืออร่อย น้ำจิ้มรสเด็ดอ่ะอืออ่ะมากินกันลูกมา จุ๊บๆเพื่อเธอ